นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่คือต้นต้นต้นเดี๋ยวดูลำต้นเขาก่อนละกันนะคะ นี่คือลำต้นของเขาอยู่ประมาณนี้เองนะคะ ต้นนี้รักจังปลูกมาไว้สองปีแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็ปลูกเขาไว้ริมบ่อแล้วก็อยู่ท้ายสวนเขาก็อาจจะไม่ได้รับน้ำหรือว่าไม่ได้รับปุ๋ยเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็เนี่ยค่ะเขาก็อยู่ของเขาได้เนาะแล้วก็ให้เทวดาเลี้ยงเขาไป นี่มาดูลำต้นของเขานะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะนี่นี่นี่ตอนแรกคิดว่าน้องจะไม่รอดแล้ว แต่น้องก็รอดด้วยตัวของน้องเอง <laughs> ขึ้นไปข้างบนค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือยอดของเขา แต่ว่าเขาแทบจะไม่มีใบให้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเขาใบร่วงไปหมดเลย ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ใบร่วงไปหมดเลยเนี่ยค่ะ ใบของเขาทุกคนนี่ใบเขาเล็กๆเนี่ยค่ะใบเล็กๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหมอันนี้คือใบของเขานะคะ ใบของเขาเล็กๆโอ้ต้นไม่สมบูรณ์เลยเดี๋ยวเราจังคงต้องมาตัดแต่งให้เขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งก้านออกมาใหม่ นี่ยืนขึ้นมาตรงนี้จะเฉลยเพื่อนๆแล้วนะเขาคือต้นมะรุมค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ต้นมะรุมนะคะ แต่ว่าใบเขา ลำต้นเขาแบบลำต้นเขายังแข็งแรงอยู่เนาะแต่ยอดและใบของเขาไม่สมบูรณ์เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจังคงต้องมาตัดแต่งให้น้องสมบูรณ์กว่านี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้น้องบำรุงต้นให้น้องหน่อยนะคะ เพราะเขาเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะคะ ต้นมะรุมเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าประโยชน์ของเขานะคะ ประโยชน์ทางยาอย่างดีมากๆ อย่างที่รักจังเกริ่นเนาะแต่รักจังจะไม่บอกรายละเอียดว่าเขาเป็นประโยชน์อะไรบ้าง แต่รู้ว่าสรรพคุณของเขาดีเลิศ ยอดของเขานะคะ มาลวกจิ้มกับน้ำพริก ทานได้เลยนะคะ ทุกคนมองเห็นไหมเนาะ ด้านหลังจะเป็นต้นยูคานะคะ อาจจะลายตานิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นของน้องอยู่ด้านหน้าของต้นยูคาเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดูใบของเขานะคะ แทบจะไม่เห็นใบของน้องเขาแล้วนะคะเนี่ย ส่วนลูกเขาจะมีลูกนะคะ ลูกมะรุมอะค่ะเพื่อนๆ เคยกินไหมลูกมะรุมเนี่ยเราเอาไปทำแกงส้มเนาะอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคน อร่อยสุดๆเลยนะคะ นี่ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เพื่อนๆดูสินี่เห็นไหมคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะบำรุง <laughs> เดี๋ยวจะมาบำรุงต้นนะคะ แล้วก็เขาจะได้ออกใบ ออกยอดให้ได้เก็บกินได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะออก ถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนาะเขาก็จะมียอดให้เรากิน แล้วก็จะมีลูกให้เรากินเนาะ เห็นไหมคะ <laughs> ลำต้นของเขา เพราะว่าเขาอาจจะขาดน้ำขาดปุ๋ยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าปลูกอยู่ท้ายสวนใช่ไหมคะ นี่คือต้นมะรุมนะคะ เป็นพืชสมุนไพรประจำบ้านอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่บ้านใครแต่ละคนก็อาจจะมีกันนะคะ นี่ หรือว่าในสวนของใครแต่ละคนก็อาจจะมีนะคะ คือต้นมะรุมค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ รักจังเคยลวกยอดของเขากิน ปกติเราจะกินแต่ลูกของเขาใช่ไหมคะ ลูกมะรุมเอามาทำแกงส้มใช่ไหมคะ แต่ยอดของเขาก็เอามากินได้ด้วยค่ะทุกคน มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวนะคะเขาอยู่สูงอะทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นยอดของเขาไหมไม่สมบูรณ์เลยทุกคนนี่ค่ะ เราจังสองกล้องนี่ค่ะ ใบของเขาประมาณนี้เนาะทุกคนคงจะรู้จักกันนะคะมีต้นมะรุมค่ะทุกคนมีประโยชน์ทางยานะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินยอดแล้วก็ได้กินลูกด้วยนะคะ นี่ สมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ควรมีไว้ประจำบ้านประจำสวนนะคะ ทุกคน คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ